มาขอร้องให้ฉันช่วยไอ้ทีกัน
เปล่าค่ะ เราเอาของเยี่ยมมาให้คุณลุง
เปิดดูสิคะ ฉันว่าคุณจะชอบ
ผมบอกแล้วไง ว่าผมไม่เซ็น
หรือว่าท่านเลขา อยากให้ทุกคนในงาน ได้เห็นคลิปยืนยันว่าภรรยาของท่าน รับสินบนจากบริษัทยาบุญมี
แต่คลิปนั้นมันไม่ใช่เรื่องจริง พี่แพรคือคนที่คุณจ้างมาใช่ไหม
แล้วมันจะแปลกอะไรถ้าผมจะจ้าง
คนเลว
ส่งกล้องตัวนั้นมาให้ผม
อย่าเข้ามานะ
บอกให้เอามาไง มา
เอากล้องมาให้ฉัน
พี่ฆ่าเขาทำไม ต้องถามคุณทีมากกว่า ว่าตั้งกล้องตัวนี้ไว้ทำไม
เป็นไงคะ ชอบของเยี่ยมไหม
ท่านครับ ทางตำรวจได้คลิปตัวเต็มวันที่คุณกัญญาตกลงมาตายแล้วครับ
ไม่ใช่แค่ได้คลิปนะคะ แต่มันยังถูกโพสต์ลงโซเชียลไปแล้วด้วย หลังจากเนี้ย พ่อของฉันก็จะพ้นผิดและถูกปล่อยตัว ส่วนที ก็จะพ้นข้อกล่าวหาที่เป็นฆาตกรฆ่าแม่ฉัน
แล้วคุณก็จะเข้าไปนอนในคุก นั่งมองดูวัชระไบโอเทคที่คุณรักนักหนา พังไปกับตา ส่วนคุณเตรียมทำคดีคดีของคุณธนาได้เลยนะ
คดีอะไร
ฟ้องหย่า